ขณะนี้เรามีโฆษกเป็นชาวเยอรมันเลยนะครับ ส่งตรงจากนอก ส่งตรงจากนอกโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนอินเตอร์
ใช่ครับเราพิจารณา
นะครับก็กล่าวเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องมาตักไข่ปลากันเยอะๆ เชิญดีครับ
Hallo, ich bin Christian und ich heiße alle herzlich willkommen, hier teilzunehmen an der Veranstaltung. Es gibt was zu gewinnen, was zu essen, zu trinken, Musik und Tanz. Danke.
อ่ะครัวเวลาแปลแปลเอาเอาเอาไม้แปล
เดี๋ยวผมแปลครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านดอน
อ่านี่
นี่คือแปลล่ามล่ามของเรา
กระชายครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสมาเยือนเมืองไทยครับแล้วก็มาเจอกิจกรรมที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สนุกสนานอย่างนี้ผมรู้สึกว่ามีความสุขมากอยากให้พ่อแม่พี่น้องของเรามาร่วมสนุกกันทุกๆคนนะครับเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์นี่เพื่อประโยชน์ของทางโรงเรียนเพื่อการศึกษาของเด็กและเยาวชนของประเทศไทย
ครู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครูเจตครูเจตเขากินแว่นไอ้อะไรกินวุ้นแปลภาษามา
อ๋อค่ะหนูมีคำถาม
อ่ะคำถามว่า
เขาพูดนิดเดียวทำไมล่ามแปลยาวจังคะ
เอาภาษาความสั้นๆมีความหมายยาวไกลไอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ